สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุสุคนทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ฝั่งไทยฝั่งลาวก็ดีพี่น้องเมืองนอกเมืองนาก็ดี มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อใหญ่ลํ้าคือเก่าเนาะพ่อใหญ่ลํ้ามาลงตึกแหพี่น้องมื้อนี้ ตึกแหผาย เห็นดอกจานงามพี่น้องเอ้ยก็เลยขึ้นมาถ่าย ดอกจานให้พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาชม พี่น้องเอ้ยเห็นมันงามอีหลีดอกจาน ทางล่างก็มีงัวนำพี่น้องเอ้ย มันมากินดอกจาน ว่าดอกจานมันหล่นมากินดอกจานนำ งัวก็มักดอกจานกินคือกัน เป็นไรพี่น้อง ดอกจานงามอยู่ ขึ้นถ่ายอยู่เทิงต้นมันพี่น้องเอ้ย เทิงปลายมันเลย งามงามพี่น้องเอ้ย ลมพัดวีวี ลมแห้งเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ดีเย็น เห็นแดดสองมื้อแหละพี่น้องเอ้ยแดดว่านนี่ก็มื้อนี่ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดอยู่ ก็คือสิใกล้เห็น วิดหนาวแล้วล่ะ เพราะว่าเดือนสี่ค่อยแล้ว มื้อนี้ก็ออกใหม่สี่ค่ำแล้ว ทางลุ่มก็ยังเป็นตัวเพื่องอยู่พี่น้องเอ้ย ป่าธรรมชาติ เป็นป่าหว่ามีห้องเป็นไผ่ งามเลยพี่น้องเอ้ยดอกจานนี่ สอนเด้ดอกจานสิมางามแท้ ต้นบากใหญ่พี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็กำลังใส่ดอกงานน่ะ อันนี้ใส่ดอกจานเป็นน้องเอ้ย ใส่ดอกจานเป่าเห็ดปีก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เดี๋ยวจะเป่าให้พี่น้องฟัง ดอกจานนี่อันหวานๆนี่กินได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ อันหวานๆมันกินได้ มันออกรสเช่นหวาน แม่เพิ่งก็หลายๆพี่น้องเอ้ยบินมึนวันมึนวันอยู่ เพราะว่าแม่เพิ่งมาตอมเอา น้ำหวานไปเห็ดหั่งมันเห็ด น้ำหวาน ใส่นี่ก็เป่าเห็ดปีได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ใส่นี่ เป่าเห็ดปีดังคือกันเดี๋ยวจะเป่าให้พี่น้องเบิ่งพัง อันนี้ไทยแต่ลุ่มขึ้นเทิงพี่น้องเอ้ย เป็นผัวบากใหญ่คุณโพนอยู่ ตัวใหญ่บ่ โอ้ระวังหลุดมืออีกเลย แกงมาแกงมา เบิ่งดูพี่น้องปลาคอน่ะ มันตัวใหญ่แท้วะ ทางนั้นยังถือ มันหนักตัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ตามธรรมชาตินี่แหละหัวหูปีพ้นบ่ดี ปลาไข่เลยครับ ฝนบ่ตกน้ำแห้งเขาสอนกินเบิดพี่น้องเอ้ยตายแดด เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว น่า ตั้งน่ะ
งับมา
แล้วท่านอยู่บ่กินบับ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  ออกแล้ว แน่โอ้ยแน่แน่ มา ตัวน้อย เสร็จ นั่นนั่นนั่นบ่ทันได้ฮะ ออกแล้วรอดแล้ว ตัวใหญ่โพดจนรอดแห มานี่แหละพี่น้องเอ้ยหักตัวบ่ใหญ่ <laughs> พ่อสำแต่ดำผ้าปลาปีนี้โอ้ยแล้ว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 ปีนี้ เมื่อใหญ่สำนี้ปลาปีนี้ ลงตึกน้องนั่นบ่พอกินพี่น้องเอ้ยนายพูด ขึ้นมาตึกน้องบ้านอีก น้อง บ้านเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยน้ำก็
ปลานวลจันทร์ตัวใหญ่
แต่ปลาดุกนั่นแหละ เป็นได้
ของเฮก็ได้ บ่มุนบ่ยังเลย แม่ปลา
อันนี้แม่ ปลาก็บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวน้อยๆมันเป็นจังไดคือบ่ใหญ่ ตึกแหบ่ถือก็สิตึกก็เป็ดละบาดนี้ เป็ดก็มี คนนั้นก็ไล่ลงมาทางพี่น้องเอ้ยทางนั้นไล่ลงมาแต่ น้ำบกบ่ทันเบิดเบิดคัก ปลาบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยได้ซ้ำเนี่ย เงยโอ้ย มาหายากแท้มีแต่ปลาปากเป็นพี่น้องเอ้ย มันบ่ใหญ่
วางได้ว่าเฮานี่วะ เอาเป็ด
โยนมาโลด
ลังมันนี่ปลานะตรงนี้แหละ
ห้าวเอาห้าวเอา
ไหลนี้ก็ไหลมาแต่พูด
ตึกแหความสลาม ดิดๆๆบ่ บ่ถืกหลายบาทแหละ โอ้ย ไปอยู่ไสตัวใหญ่ นี่ปลานวลจันทร์ ลองเบิ่งดู เปลี่ยนแหใหม่บาดนี้ เป็นนำคนบ่หมานบ่จัก
คนบ่หมานนะ
คนบ่หมานหรือแหบ่หมาน
ถ้ากูมาสิตก
หมานๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ถึงปลาค่อปลาดุกได้อยู่โลปลาย 2 โล แบ่งกันไปกินพี่น้องเอ้ย ผู้ละ 10 โต 20 โต ขอขอบใจนำเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่เนาะ ที่มาให้กำลังใจตลอดมา สำหรับเพื่อนใหม่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ สิไปเยี่ยมไปยาม ไปแน่นอน ไปเบิดสู่สุคน แล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงส่ำนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สบายดี